อ้อมนะคะวันนี้เราทำอะไรคะอ้อม
หมูพะโล้อบตะไคร้วัตถุดิบ
มีอะไรบ้างคะ
น้ำมันนะคะหมูนั่นเองกระเทียมค่ะ
ค่ะ อืม
มีรากผักชีและมีตะไคร้เมื่อกี้ที่เราบอกใช่ไหมคะ
นะ ทำรากผักชีกระเทียมพริกไทยเหรอคะใช่ไหม
เราเอามาหมักหมูนิดนึงไงคะ
เอามาหมักหมูนะแล้วที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือผงพะโล้ด้วยเอ๊ะจริงๆแล้วไข่พะโล้เนี่ยถ้าเราไม่ใช้เป็นผงสำเร็จรูปแบบนี้เราต้องทำไงบ้าง
ใช่ ผงพะโล้ ต้องมีป๋วยกั๊กต้องมีซินนามอนแท่งแล้วก็ต้องโขลกเครื่องแกง
กินแบบรวดเร็วนะคะก็คือจะมีผงพะโล้แบบนี้เลยใส่ไปหมักกับหมูได้เรียบร้อยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนี่ดู
รากผักชี กับกระเทียมโขลกค่ะ น้ำมันหอยนะคะมีซีอิ๊วดำวัตถุดิบสำคัญของเรา
นี่นะคะผงพะโล้นะคะ
น้ำผึ้งหน่อยค่ะ
น้ำผึ้งนะคะ ชุบ
ปิดปึ้ม เข้าเตาเลยค่ะในระหว่างเวลา 20 นาทีนั้น เราก็จะมา หั่นตะไคร้และทอดตะไคร้
คุณผู้ชมรู้ไหมคะวิธีทำอาหารให้มือไม่เปื้อนทำไงคะ
ทำไงคะ
ให้เพื่อนหั่นให้เพื่อนหมักแล้วเราทำอะไรคะ
ยืนเฉยๆผัดผัด
ไม่ใช่ยืนเฉยๆก็คอยอธิบายผัดแล้วพอน้ำมันกระเด็นนิดนึงก็โอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยนะ
เปี้ยง
เสร็จแล้ว
เอาออกมาเลยค่ะ
โอ้ตายละ20 นาทีนี่คือแบบขนาดนี้เลยเหรอ
งามเลยค่ะ
งั้นเราทำอย่างนี้แล้วเราไปทำไข่พะโล้ต่อก็ได้ถูกป่ะ
ได
เพราะว่ามันแบบนุ่มหอมแล้วแล้วก็ทำเป็นไข่พะโล้แล้วใส่ไข่เลยก็ได้ถูกไหม่
้ ใช
เพราะไม่มีใครเข้าใจมะพร้าวเท่าเรา เทพดุงพรมะพร้าว